เกิดเก๋กระแอม <coughs> แล้วมีกลิ่นเลือดออกมานั่นหมายถึงเก๋ก็สามารถใบ้ตลอดชีวิตได้ สวัสดีค่ะ เก๋วรารักษ์ สู่โนนทอง อายุ 48 ปีค่ะ เก๋ก็เป็นอดีตผู้ป่วยมืออาชีพเลยนะคะ ก็เริ่มแรกของอาการป่วยเนี่ยนะคะ ก็เริ่มจากตอนนั้นเนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ที่ Japan Airlines นะคะ หลายปีก่อนมากแล้ว แล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตของแอร์โฮสเตสเนี่ยเราไม่มีนาฬิกาชีวิตเลยนะคะ กลางวันกลางคืนสลับกันไปหมดนะคะ บางวันเราก็นอนกลางวัน บางวันเราก็นอนกลางคืน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราไม่เคยคิดถึงเรื่องสุขภาพ ไม่รู้จักการออกกำลังกาย กินอาหารที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ ทั้งพฤติกรรมการกิน การนอน การใช้ชีวิต มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการทำร้ายชีวิตตัวเอง แต่ว่าเราไม่เคยรู้ตัวเลยค่ะ 8 ปีเต็มนะคะ ที่เป็นแอร์โฮสเตสเหมือนในระยะนั้นเนี่ยวางระเบิดเวลานาฬิกาชีวิตของเราไว้ค่ะ ทุกอย่างก็เริ่มระเบิดออกมาจากร่างกายของเราจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราค่ะ เริ่มจากเดือนกุมภาพันธ์ของปีนั้นนะคะแกก็เริ่มป่วยเป็นโรคคางทูม เดือนถัดมาเป็นอีสุกอีใส ซึ่งโรคเหล่านี้มันเป็นโรคที่เด็กๆเป็น ซึ่งเกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอลง เดือนถัดมาไทรอยด์เป็นพิษขั้นรุนแรง แบบที่ไม่สามารถกินยาได้ จนกระทั่งต้องกลืนรังสีไอโอดีน 131 เพื่อทำลายต่อมไทรอยด์ไปส่วนหนึ่ง ยับยั้งไม่ให้เกิดอาการเป็นพิษ หลังจากนั้นค่ะ ก็มีอาการไม่สามารถมีเสียงพูดออกมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เลยไปตรวจกับในทางโรงพยาบาลว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสียงของเรา พอหมอตรวจเนี่ยหมอสันนิษฐานว่าสิ่งที่เก๋เป็นอยู่ในตอนนั้นคืออาการของโรคมะเร็งที่ต่อมไทรอยด์ก็ทำทุกอย่างเลยทั้งดูดชิ้นเนื้อไปตรวจ ทั้งการ CT สแกน สแกนสมอง จนกระทั่งมาถึงช่วงที่ว่าจะต้องผ่าตัดเพื่อเอาชิ้นเนื้อในคอเนี่ยไปตรวจ แล้วก็ในช่วงนั้นนะคะ นอกจากอาการของเสียงที่ป่วยแล้วเนี่ยริดสีดวงทวารก็มาพร้อมกัน กระเพาะปัสสาวะก็อักเสบ ร่างกายระเบิดร่างกายไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกระบบของร่างกายค่ะหมอบอกว่าเราจะต้องถึงขั้นที่ผ่าตัดชิ้นเนื้อแล้วนะ แต่มีคำเตือนว่าเสียงของเราอาจจะเป็นแบบเนี้ยในตอนนั้นไปตลอด ถ้าเกิดมีการผ่าตัดที่ผิดพลาดหรือไปกระทบกับต่อมพาราไทรอยด์ที่อยู่ข้างๆ วันที่หมอบอกว่าคุณน่าจะเป็นมะเร็งที่ต่อมไทรอยด์เป็นวันที่หยุดคิดเป็นครั้งแรก หลังจากที่ป่วยมาตลอดแต่ยังไม่หยุดคิดนะคะ แล้วก็กลับมาถามตัวเองว่าใช้ชีวิตอย่างไร <laughs> พอเราได้